พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถุงยังชีพ ช่วยเหลือราษฎรชาวไทยพุทธในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องค่ะ เมื่อเช้าวันนี้นะคะที่ศาลาอเนกประสงค์ ร้อง หมู่หนึ่งตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีเอกรัตน์ช้างแก้วผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสและพันเอกจีรสิทธิ์จันทรมีจันทรมณีนะคะ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเป็นผู้แทนพระองค์ มามอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรชาวไทยพุทธที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจจำนวน สิบ ชุด ในการนี้ค่ะพลตรีเอกรัตน์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกล่าวย้ำว่าขอให้ประชาชนได้น้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ และช่วยกันดูแลพื้นที่ใช้ความสามัคคีในการอยู่ร่วมกันกับพี่น้องมุสลิมอย่างสันติ ซึ่งราษฎรต่างก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ที่มีต่อราษฎรอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต